สวัสดีครับ มาพบกับช่องเด่นวาไรตี้นะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ การเปิดบัตรกดเงินสด ของออมสินนะครับ ให้กู้ได้ สามหมื่น ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะครับ สำหรับบัตรกดเงินสดจากธนาคารออมสิน นี้นะครับมีชื่อว่า People Card นะครับ เป็นบัตรกดสินเชื่อหมุนเวียนนะครับ ให้ยืมเงิน เพื่อใช้จ่ายอุปโภคบริโภคตามความต้องการ และยังพิเศษมากๆ คือไม่จำเป็นต้องมีหลักทรัพย์มาค้ำประกัน และไม่ต้องมีคนมาค้ำประกันอีกด้วยนะครับ มีวงเงินให้กู้ได้สูงสุดที่ สามหมื่น บาท สรุปก็คือสินเชื่อ เงินให้กู้ยืมนี้ มีไว้สำหรับผู้ที่อยากจะยืมเงิน กู้ยืมเงินได้ทุกคนนะครับ เพราะไม่จำเป็นต้องใช้อะไรมาค้ำประกันเลยนะครับ คำถามที่ว่าคนที่มีเงินเดือนน้อยอยากจะขอกู้ยืมเงิน สามารถจะทำได้ไหม บัตรกดเงินสดจากธนาคารออมสิน มีเงินเดือน เจ็ดพัน สามารถจะสมัครได้ไหม ใช่หรือไม่นั้นธนาคารออมสินได้กำหนดคุณสมบัติของผู้ที่จะถือถือบัตรคือนะครับ มีสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี มีอายุงานมากกว่า หนึ่ง ปี เป็นผู้ที่มีรายได้ประจำและ ไม่เกิน หกสิบห้า ปี เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ หรือเจ้าของกิจการที่ทำมานาน หนึ่ง ปีขึ้นไป มีรายได้ขั้นต่ำที่ เจ็ดพัน บาทต่อเดือน มีอัตราดอกเบี้ยค่าบริการและค่าธรรมเนียมผิดนัดชำระ รวมกันสูงสุดไม่เกินร้อยละยี่สิบแปดต่อปี นะครับสำหรับวงเงินของบัตรกดเงินสดของจากธนาคารออมสินจะให้วงเงินกู้สูงสุดที่ ห้า เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อเดือนที่ หก เดือนขึ้นไปนะครับ สำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำต้องเตรียมเอกสารดังนี้คือ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนหรือสำเนาบัตรข้าราชการนะครับ สอง สำเนาทะเบียนบ้านนี้ใช้ทั้ง ฉบับตัวจริงและก็สำเนานะครับ สลิปเงินเดือนใช้ทั้งตัวจริงและก็สำเนานะครับ หนังสือรับรองเงินเดือนหรือ statement เนี่ยใช้ทั้งตัวจริงแล้วก็สำเนานะครับ แล้วก็บัญชีเงินเดือนย้อนหลังไม่เกิน สาม เดือน และก็ข้อสามนี่ก็หน้าสมุดบัญชีนะครับที่ระบุชื่อและเลขที่บัญชีนะครับ ส่วนอาชีพอิสระหรือเจ้าของกิจการเอกสารที่ต้องเตรียมคือ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนนะครับ สอง เอกสารแสดงการดำเนินธุรกิจมาแล้วขั้นต่ำที่ หนึ่ง ปีนะครับ สาม ต้นฉบับสำเนาของเอกสารแสดงรายได้ย้อนหลังที่ หก เดือน หรือเอกสารแสดงการเสียภาษี เงินได้หรือเอกสารอื่นๆนะครับ สี่ ก็ statement หรือสำเนาบัญชีธนาคารในนามผู้ที่สมัครย้อนหลังที่ หก เดือน พร้อมกับหน้าสมุดบัญชีที่ระบุชื่อและเลขที่บัญชีนะครับ หลังจากทำการกู้ยืมเงินไปแล้วนะครับ บัตรกดเงินสดจากออมสินเนี่ยจะอนุมัติ ในกี่วันนั้นจากข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับ พบว่าบัตรกดเงินสดออมสินใช้เวลาในการอนุมัติเฉลี่ยประมาณ หนึ่ง เดือนขึ้นไป หรือถ้าตรวจรวดเร็วนะครับ อาจจะอนุมัติเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจอยากยืมเงินกับธนาคารออมสินก็ให้เตรียมเอกสารให้ครบ ถ้วนตามที่กล่าว มาข้างต้นนะครับ ตอนที่เราจะไปยื่นกู้นะครับ ก็เตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ โดยที่สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับผม นะครับ สำหรับครั้งนี้ก็เป็นมาตรการช่วยเหลือของ รัฐนะครับ โดยผ่านทางธนาคารออมสินนะครับ แล้วก็มี ธนาคารพาณิชย์อีกหลายธนาคารนะครับ ช่องเด่นวาไรตี้ก็จะได้นำมาเสนอในครั้งต่อๆไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เป็นการเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีสาระดีๆมาแจ้งให้กับ ท่านผู้ฟังทุกท่านเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ